พิบนี่คืออะไร ฮะ
นี่ก็เป็นรอบที่สาม ถูกไหมถูกแล้วครับรอบที่สามเลยรอบที่แล้วเราติดธุระมันเลยได้น้อยหน่อยนะครับรอบนี้เต็มครับเต็มชั่วโมงทั้งวันนะครับผมตั้งแต่เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มนะครับแต่จริงๆคือบ่ายสามตื่นสายจริงๆคือบ่ายสามเลิก เกือบสี่ทุ่มตามด้วยนะผมรอบหน้าเราจะมาต่อตรงไหนกันลูกค้ามีเวลาให้กลมๆแค่ประมาณรวมๆแค่สองเดือนตั้งแต่เริ่มนะครับผมแล้วก็ต้องมีเวลาช่วงพักกันด้วยไปรอลุ้นกันรอบหน้า เนื้อบวมหมดเลย